สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำซัดสาดลงมาที่หลังคาสังกะสี ในบ้านไม้หลังเล็กๆหลังเก่ากลางทุ่งนา ผม ไอ้พัน หนุ่มหล่อมีรักยิ้มอายุ 19กำลังเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ กำลังนอนอยู่ในห้องเล็กๆของผม ซึ่งอยู่ติดกับห้องของ พี่สะใภ้คนสวย พี่ฟาง ที่เพิ่งจะแต่งงานกับพี่ชายของผมได้ไม่ถึงเดือนกำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันกันเลยครับ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง มันดังขึ้นมา เสียงมันดัง เหมือนน้ำกระทบเข้ากับอะไรสักอย่าง จนผมตะโกนถามพี่ชายของผม อ้ายอ้าย ได้ยินเสียงอะไรเปล่าอ่ะ อ๋อ หูดีจังเลยนะเองอ่ะไอ้พัน สงสัยเสียงหมามันเลียน้ำข้าวแล้วมั้ง แล้วผมก็ลุกขึ้นไปดู อีหยังวะ หมาอะไรมันจะมาเลียน้ำข้าวตอนนี้ ไอ้ตูบตัวโตที่ผมเลี้ยงไว้ มันยังนอนหลับปุ๋ยขดตัวอยู่ริมห้องครัวอยู่เลย แล้วผม ก็รีบกลับมานอน แต่พอผมล้มตัวนอนได้แค่แป๊บเดียว ผมก็ได้ยินเสียงหมามันเลียน้ำข้าวอีกแล้วครับ แถมตอนเนี้ย มันยังเลียแรงมากกว่าเดิมอีกจนผมรำคาญ จนนอนแทบไม่หลับเลย ผมก็เลยตะโกนออกไป หมาอีหยังวะ มาเลียน้ำข้าวกลางดึก เดี๋ยวค่อยยิงทิ้งซะเลยนี่ พอผมพูดแค่นั้นแหละครับ เสียงหมาเลียน้ำข้าวมันก็เงียบหายไปเลย แล้วผมก็ได้นอนหลับสักที แปลกจริงๆเลยนะครับ เมื่อก่อน ตอนก่อนที่พี่ชายผมจะแต่งงานกับพี่สะใภ้ ผมไม่เคยได้ยินเสียงหมาเลียน้ำข้าวตอนดึกๆเลย แต่พอพี่ชายผม ผู้โชคดีได้แต่งงานกับพี่สะใภ้คนสวย ที่คนในหมู่บ้านต่างหมายปอง ผมก็ได้ยินเสียงหมาเลียน้ำข้าวกลางดึกแทบทุกคืนเลยอะจนบางครั้งผมนอนไม่หลับ ต้องลุกขึ้นมานั่งหัวโดเป็นค่อนๆคืนเลยครับ แล้วพอตอนเช้า เสียงไก่แจ้มันก็ขันดัง แข่งขึ้นกับเสียงนกกระเหว่า ผมก็เลยตื่นขึ้นมา พอผมเดินออกจากห้องของผม ผ่านห้องครัว ผมก็เห็นพี่สะใภ้คนสวยของผม กำลังนั่งยองๆใส่ผ้าถุง แล้วก็เสื้อคอกระเช้า จุดฟืนในเตาไฟเพื่อหุงข้าวหุงปลา อ้าว พี่ฟาง ตื่นแต่เช้าจังเลยนะครับ แล้วอ้ายเพิ่มพี่ชายของผมล่ะ ไปไหนแต่เช้าเลย อ๋อ อ้ายเพิ่มอะตื่นไปนาแต่เช้าแล้วแหละ เมื่อคืนน่ะ เห็นนอนบ่นว่าอารมณ์เสีย เหรอครับพี่ ไอ้เพิ่มอารมณ์เสียเหรอ แล้วเมื่อคืนเนี้ย พี่ฟางอะได้ยินเสียงหมาเลียน้ำข้าวเปล่าครับ พี่ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย หมาเลียน้ำคงน้ำข้าวอะไรอะเราหูฝาดไปเองหรือเปล่า พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย แต่ผมได้ยินจริงๆนะครับพี่ ก็พี่ไม่ได้ยินนี่นา เราจะมาเซ้าซี้อะไรพี่เนี่ย ไปอาบน้ำได้แล้วไป พี่จะทำกับข้าวกับปลา มาชวนคุยอยู่ได้ พี่สะใภ้คนสวย รีบไล่ผมไปอาบน้ำ แต่วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะครับ ทำไม ตอนคุยกับผมเธอถึงต้องหน้าแดงด้วย แถมยังรีบไล่ผมอีกต่างหาก แล้วพอผมอาบน้ำเสร็จ พี่สะใภ้คนสวยก็ชวนผมเอาข้าวใส่ปิ่นโต เอาไปให้ไอ้เพิ่ม พี่ชายของผมกิน ผมเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ ส่วนพี่สะใภ้คนสวยก็นั่งซ้อนท้าย พี่ฟางเธอกอดผมแน่นเลยครับ เพราะผมขี่รถซิ่งมาก จนเด็กแว้นยังต้องอาย นี่เจ้าพัน ขี่รถดีๆหน่อยสิ พี่กลัวนะ พี่กลัว พี่ก็กอดแน่นๆสิครับ เรานี่ อย่าดื้อหลายนักสิ พี่เตือนก็ฟังกันมั่ง แล้วพี่ฟาง พี่สะใภ้คนสวย ก็กอดผมแน่นมากเลยครับ จนอะไรนิ่มๆของเธอมันโดนเข้ากับตัวผม ผมเนี้ยใจเต้นแรงตุมตามไปหมดเลย ทำไมแก้มพี่สะใภ้คนสวย ถึงได้นิ่มแบบนี้นะ ผมอะชักอยากจะจับรถมอเตอร์ไซค์ เอานิ้วไปจิ้มแก้มแดงของเธอเล่นสักทีสองที แต่ก็กลัวว่าถ้าพี่ชายผมรู้ ผมคงโดนตืบแน่เลยครับ แล้วผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจนถึงนาที่ไอ้เพิ่ม พี่ชายของผมกำลังใช้ไอ้ทุยไถนาอยู่ พี่สะใภ้กับผมก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์และเดินลัดเลาะตามคันนา พี่สะใภ้เธอถือปิ่นโตมาด้วย ระหว่างที่เดิน เธอก็ดันไปสะดุดเข้ากับก้อนดิน จนล้มลงมาทับตัวผมพอดีเลยครับ พี่ฟางตกใจรีบลุกขึ้นมาทันที เมื่อมาทับเข้ากับอะไรสักอย่างของผม นี่เจ้าพัน อะไรมาทิ่มตัวพี่อ่ะ อ๋อ หน่อกระชายครับพี่ ผมมาเอาหน่อกระชายที่ขุดได้มาด้วย ผมเห็นไอ้เพิ่มพี่ชายผม ชอบเอามาจิ้มน้ำพริกกินนะครับ เอาหน่อกระชายมาด้วยเหรอเนี่ย ดีเลย พี่ก็ชอบกินเหมือนกัน ว่าแต่ว่าทำไมหน่อกระชายของพันน่ะมันใหญ่จังเลยอ่ะ วันนั้นน่ะ พี่เพิ่มพี่ชายเรา ก็เอาหน่อกระชายมาให้พี่กิน แต่หน่อมันไม่ใหญ่เท่านี้นะ พี่ยังติดใจรสชาติมันอยู่เลย ผมไปขุดที่โคกหลังบ้านน้องดาวสาวบ้านดอนมานะครับ สงสัยเราอ่ะ จะแอบไปขุดกระชาย บนโคกหลังบ้านน้องดาวสาวบ้านดอนบ่อยละสิท่า เห็นสนิทกับน้องดาวสาวบ้านดอนยังกับเป็นแฟนกันเลย ก็ไม่ได้ไปบ่อยเท่าไหร่หรอกครับ นานๆจะย่องไปขุดที พ่อน้องดาวเขาห่วงอะครับ เขาไม่เคยให้ใครไปขุดโคกหลังบ้านเขา เขากลัวโคกหลังบ้านเขาพังอะครับ งั้นก็ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกันล่ะ ถ้าพ่อน้องดาวเขารู้นะ ว่าเราอะไปแอบขุดโคกหลังบ้านเขาอะเขาจะยิงไส้แตกเอานะ แล้วผมก็ยิ้มเขินๆ รู้แล้วล่ะครับพี่ หลังจากนั้น ผมกับพี่สะใภ้คนสวย ก็เดินไปถึงไอ้เพิ่มที่กำลังไถนาอยู่ แล้วก็เรียกไอ้เพิ่มมากินข้าวกัน พวกเราสามคน นั่งปูเสื่อกินข้าวกันอยู่ที่โคนต้นมะขามต้นใหญ่ กินกันไปคุยกันไป อย่างสนุกสนานอร่อยอร่อย แล้วพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวยของผม ก็กินหน่อกระชายหน่อใหญ่ของผม ดูท่าทางเธอจะชอบมากเลยนะครับ เธอซีดปากเบาๆด้วย เพราะความเผ็ดของหน่อกระชายกับน้ำพริก แค่เสียงเบาๆของเธอ ก็ทำเอาใจผมเต้นโครมครามไปหมดเลย ดูเหมือนเธอจะติดใจในรสชาติของหน่อกระชายกับน้ำพริกรสเด็ดเข้าแล้วครับ แล้วพอกินข้าวกันจนอิ่ม ไอ้เพิ่มพี่ชายของผม ก็ชวนพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวยของผม เดินเข้าไปในป่าที่ขึ้นอยู่ข้างๆนา ผมเห็นพี่ชายกับพี่สะใภ้คนสวยหายไปนาน ผมก็เลยเดินออกไปตามดูซะหน่อย ว่าหายไปทำอะไรกัน พอผมเข้าไปในป่า ผมก็เห็นพุ่มไม้มันสั่นไหว แล้วก็ได้ยินเสียงพี่สะใภ้พูดเบาๆ ไอ้เพิ่ม เคยแย่นะ จากนั้นไม่นานผมก็ได้ยินเสียงพี่สะใภ้คนสวยร้องดังลั่นป่าเลยครับ เจ็บจังเลยไอ้เพิ่ม ดูสิรังมดแดงมันแตกหมดแล้วเนี่ย มดแดงมันหล่นมากัดใหญ่เลยอะ ฟางไม่เอาด้วยแล้ว ฟางย่านเจ็บ ใครจะกินก็กินไปเหอะ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานป่า ฟางไม่กินด้วยแล้ว ถ้าไอ้อยากกิน ไอ้ก็แย่ไข่มดแดงไปคนเดียวเลย แล้วพี่สะใภ้คนสวย ก็วิ่งหนีมดแดงออกมาจนเจอผม นี่เจ้าพันช่วยปัดมดแดงให้พี่หน่อยสิ มันกัดพี่จนเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้ว แล้วเธอก็ชี้ให้ผมปัด มดแดงออกจากตัวเธอ ผมปัดตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนั้น จนผมหน้าแดงไปหมดเลยครับ เพราะไม่เคยได้ใกล้ชิดกับพี่สะใภ้คนสวยเท่านี้มาก่อนเลย ส่วนไอ้เพิ่มพี่ชายของผม ก็ก้มหน้าก้มตาแย่ไข่มดแดง โดยไม่สนใจผมกับพี่สะใภ้เลย สงสัยไอ้เพิ่มจะอยากกินแกงมดแดงใส่ผักหวานป่ามาก แล้วอยู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ดันเกิดขึ้น เมื่อไอ้เพิ่มพี่ชายของผม เกิดล้มลงไป พร้อมกับชักเกร็ง มือของไอ้เพิ่ม ยังคงกำลำไม้ไผ่ ที่ใช้แย่ไข่มดแดงเอาไว้แน่น ผมกับพี่สะใภ้คนสวย รีบเข้าไปพยุงร่างของไอ้เพิ่มออกจากบริเวณนั้น แล้วเอามาพักไว้ที่โคนต้นมะขามไอ้เพิ่มไอ้เพิ่ม ไอ้เพิ่มเป็นอะไรไปอ่ะ ผมกับพี่สะใภ้ลองเรียกพร้อมกับเขย่าตัวไอ้เพิ่มพี่ชายของผมด้วยความตกใจสุดขีด จนไอ้เพิ่มค่อยๆปือตาขึ้นมามอง ไอ้หายใจไม่ออกอะช่วยค่อยแน่ สงสัยอ้ายจะแพ้พิษมดแดงที่มันกัดอ้ายอะเจ้าพัน ถ้าอ้ายเป็นอะไรไปอะ ดูแลเอ้ยฟางเมียของอ้ายแทนอ้ายด้วยนะ ส่วนเธอ ฟางเมียสุดที่รักของอ้าย ถ้าอ้ายไม่รอดอะ อ้ายขอให้เธอ ให้เจ้าพันน้องชายของอ้ายดูแลเธอแทนอ้ายนะ อย่าทิ้งกันนะต้องอยู่ดูแลกันไปตลอดชีวิตเลยนะ ก็ได้อ้ายเพิ่มฉันจะตามที่พี่สั่งเสียไว้นะจ๊ะ แต่อ้ายเพิ่มพี่ต้องไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวฉันกับเจ้าพันน่ะจะพาพี่ไปหาหมอแข็งใจเอาไว้นะ แล้วพี่สะใภ้คนสวยกับผมก็รีบพยุงร่างของอ้ายเพิ่มพี่ชายผม จะรีบพาไปหาหมอ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก อ้ายรู้ตัวดี แค่มดตะนอยมันต่อยอ้ายตอนอ้ายเป็นเด็กๆอ่ะ อ้ายยังเป็นไข้นอนสมต้อง7 วัน 7 คืน แล้วเนี่ยมดแดงเกือบทั้งรัง มันมากัดอ้ายอ้ายคงไม่รอดแน่แล้ว ถ้าอ้ายตายไปอ่ะอย่าลืมทำแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานป่าไปทำบุญให้อ้ายด้วยนะอย่าลืมนะ อ้อแล้วที่อ้ายสั่งเสียไว้อ่ะว่าให้ดูแลกันไปจนแก่เฒ่าอ่ะ อย่าลืมซะล่ะจากนั้นอ้ายเพิ่มก็จากไปอย่างสงบอย่างรวดเร็ว จนผมและพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวยพากันตกใจ ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับผมให้ตายเถอะโรบิน แล้วหลังจากที่อ้ายเพิ่มพี่ชายของผมจากโลกนี้ไป ผมกับพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวยก็อยู่ดูแลซึ่งกันและกัน ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ จนเหตุการณ์นี้ผ่านไปได้ประมาณเกือบปีหนึ่งเวลาก็ช่วยเยียวยารักษา หัวใจให้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา มีหนุ่มๆหล่อๆรวยๆ มากหน้าหลายตา มาคอยจีบพี่ฟางพี่สะใภ้ไม้สาวคนสวยของผมชายหนุ่มเหล่านั้นบางคน ก็เอารถเก๋งคันโต มาหลอกล่อ เพื่อหวังจะได้เอาใจพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวยของผม แต่เธอก็ไม่เคยสนใจใครเลยนะคะเธอทำตามคำสั่งเสียของอ้ายเพิ่มพี่ชายของผม ที่ให้ผมและเธอคอยดูแลกันและกันไปจนตลอดชีวิต ผมกับพี่ฟางพี่สะใภ้คนสวย ผัดกันเอาใจ กันไปมา บางวันผมก็เอาใจเธอ แต่บางวันเธอก็เอาใจผม จนเกิดเป็นความรักขึ้นมาเลยครับ ผมและพี่ฟาง พี่สะใภ้ไม้สาวคนสวย ใช้ชีวิตต่อไปกันอย่างมีความสุข เพราะชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไป นี่ก็ครบวันตายของพี่ชายผม1 ปีพอดี ผม และพี่สะใภ้ไม้สาวคนสวย ก็เลยเข้าป่าไปหลังบ้าน นี่เจ้าพัน ชวนพี่มาเข้าป่าทำไมเหรอ ผมจะชวนพี่มาแย่นะครับ ฮะ อะไรนะ แย่อะไร ผมจะชวนพี่มาแย่ไข่มดแดง ไปทำบุญตักบาตรให้ไอ้เพิ่มพี่ชายผมนะครับ อ๋อ งั้นก็ได้ จากนั้นเราสองคน ก็ช่วยกันแย่ไข่มดแดง พี่สะใภ้ไม้สาวคนสวยของผม ชมผมใหญ่เลยครับ นี่เจ้าพัน เรานี่แย่ไข่มดแดงเก่งจริงๆเลยนะ พี่ชักติดอกติดใจขึ้นมาแล้วแหละ วันหลังอะเรามาแย่ไข่มดแดงไปทำอาหารกันอีกนะ ดูสิ แย่ได้ไข่มดแดงเพียบเลย แล้วหลังจากนั้น ผม กับพี่สะใภ้คนสวย ก็เอาไข่มดแดง เอาไปทำแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานป่า แล้วก็เอาไปทำบุญให้กับไอ้เพิ่ม พี่ชายของผม ผมสัญญานะครับไอ้เพิ่ม ว่าผมจะดูแลพี่สะใภ้คนสวย จะเอาใจเธอทุกวัน ไม่แพ้ไอ้เพิ่ม ที่เอาใจเธอเลยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ